การพลิกผันของปริญญาตรีในยุคที่โลกหมุนเร็ว เมื่อพูดถึงเรื่องวุฒิปริญญาตรีในยุคปัจจุบันคำถามที่ว่ายังจำเป็นอยู่ไหม ไม่ได้มีคำตอบที่ขาวหรือดำอีกต่อไปแล้วครับ มันเป็นคำถามที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกการทำงาน โลกของการศึกษา และมุมมองต่อความสำเร็จในชีวิตของเราเลยทีเดียว ถ้าเรามองย้อนกลับไปในช่วงยุคสมัยของพ่อแม่เรา หรือแม้แต่ตอนที่เรากำลังเป็นวัยรุ่นเองก็ตาม การเรียนจบปริญญาตรีถือเป็นบันไดขั้นแรกที่สำคัญ เป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดไปสู่โอกาสในการทำงานที่ดี มีความมั่นคง และเป็นที่ยอมรับในสังคม มันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จทางการศึกษา เป็นใบรับรองว่าคุณมีความรู้ มีความสามารถพื้นฐาน และมีวินัยมากพอที่จะผ่านระบบการศึกษาที่เข้มข้นมาได้ แต่โลกวันนี้ไม่ใช่โลกเมื่อ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีก่อนครับ เทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนทุกสิ่งอย่างรวดเร็ว โลกเชื่อมถึงกันไร้พรมแดน ข้อมูลข่าวสารไหลบ่า ความรู้ได้ไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ในตำราหรือห้องเรียนอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่เคยเป็นความจริงเมื่อวาน อาจจะไม่ใช่ความจริงในวันนี้ และสิ่งที่เราเรียนรู้มาวันนี้อาจจะล้าสมัยไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ด้วยพลวัตแบบนี้ทำให้เกิดคำถามตัวโตๆขึ้นมาว่า แล้วปริญญาตรีที่ใช้เวลาเรียนถึง สี่ ปี แถมมีค่าใช้จ่ายไม่น้อย ยังคุ้มค่ากับการลงทุนอยู่ไหม ปริญญาตรีที่ยังเป็นใบผ่านทางที่สำคัญ ต้องยอมรับก่อนว่าสำหรับบางสาขาวิชาชีพ ปริญญาตรีนั้นยังคงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ครับ เราคงจินตนาการไม่ออก ถ้าหมอที่จะมาผ่าตัดเรา ไม่เคยเรียนแพทย์ในมหาวิทยาลัย ไม่เคยฝึกงาน ไม่เคยได้ใบประกอบโรคศิลปะ หรือวิศวกรที่ไม่มีความรู้พื้นฐานทางวิศวกรรม มารับผิดชอบการสร้างสะพาน หรือทนายความที่ไม่เคยเรียนกฎหมายมาดูแลคดีความของเรา สาขาวิชาชีพเหล่านี้ต้องการความรู้เชิงลึกที่ต้องใช้เวลาในการสั่งสม ต้องมีหลักสูตรที่ได้รับการรับรอง และต้องผ่านการสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งมักจะผูกโยงกับวุฒิการศึกษาโดยตรงครับ นอกจากนี้ในหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรขนาดใหญ่บางแห่ง ก็ยังคงใช้ปริญญาตรีเป็นเกณฑ์พื้นฐานในการรับสมัครพนักงานอยู่ดี เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยกรองผู้สมัครในเบื้องต้น และสะท้อนถึงความสามารถในการเรียนรู้ การคิดวิเคราะห์ การทำงานภายใต้ระบบ และความรับผิดชอบในระดับหนึ่ง การเรียนในมหาวิทยาลัยยังให้ประโยชน์อีกหลายอย่างที่ไม่ใช่แค่ความรู้โดยตรงครับ มันคือโอกาสในการพัฒนา soft skills ที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น teamwork ทักษะการสื่อสาร communication การนำเสนอ presentation การแก้ปัญหา problem solving และการบริหารจัดการเวลา time management ซึ่งสิ่งเหล่านี้มักจะได้รับการบ่มเพาะผ่านกิจกรรมต่างๆ ในมหาวิทยาลัย ทั้งโปรเจกต์กลุ่ม ชมรม หรือกิจกรรมนอกหลักสูตร นอกจากนี้การได้พบปะผู้คน หลากหลาย ได้สร้างเครือข่ายเพื่อนฝูง อาจารย์ หรือแม้แต่connection ในวงการ ถือเป็นทุนทางสังคมที่มีค่ามหาศาล ซึ่งอาจส่งผลดีต่อชีวิตการทำงานในอนาคตได้ เมื่อทักษะแซงหน้าวุฒิ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมครับ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยี ดิจิทัล ครีเอทีฟ หรือแม้แต่ในโลกของผู้ประกอบการและฟรีแลนซ์ ปัจจุบันนี้หลายบริษัทได้ไม่ให้ความสำคัญกับใบปริญญามากเท่าทักษะ และผลงานที่ผู้สมัครมีอีกต่อไปแล้วครับ บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกอย่าง Google Apple หรือ ไอ บี เอ็ม ก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่า พวกเขาได้ไม่กำหนดให้ผู้สมัครต้องมีปริญญาตรีเสมอไป สิ่งที่พวกเขาต้องการคือคนที่มีทักษะที่จำเป็น สามารถแก้ปัญหาได้จริง และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะโลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ ความรู้ที่เรียนในมหาวิทยาลัย สี่ ปี อาจจะล้าสมัยไปแล้วในวันที่คุณเรียนจบ สิ่งที่สำคัญกว่าคือความสามารถในการปรับตัว เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็ว และนำทักษะเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ได้จริงในสถานการณ์ที่ไม่หยุดนิ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ สมัยก่อนการเป็นนักการตลาดต้องเรียนบริหารธุรกิจ แต่ปัจจุบันนี้ทักษะการตลาดดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูล การทำ เอส อี โอ หรือการจัดการโซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่า และทักษะเหล่านี้สามารถเรียนรู้ได้จากคอร์สออนไลน์ สถาบันเฉพาะทาง หรือแม้แต่การลงมือทำจริง โดยไม่ต้องมีปริญญาตรีมารองรับ Gig Economy หรือเศรษฐกิจแบบแบ่งปันงาน ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้วุฒิปริญญาตรีอาจมีความสำคัญน้อยลง คนจำนวนมากเลือกที่จะทำงานเป็นฟรีแลนซ์ เป็นผู้ประกอบการอิสระ สร้างรายได้จากทักษะเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นนักเขียน โปรแกรมเมอร์ นักออกแบบ ช่างภาพ หรือแม้แต่ผู้สร้างคอนเทนต์ต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนกลุ่มนี้คือ portfolio ที่แสดงผลงานจริง และชื่อเสียงในสายงานนั้นๆ ซึ่งไม่ได้มาจากใบปริญญา แต่มาจากความสามารถและประสบการณ์ตรงครับ ทางเลือกที่หลากหลายขึ้น การเรียนรู้ตลอดชีวิตและการลงทุนในทักษะ การเกิดของแพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์อย่าง Coursera edX Udacity Skillland หรือแม้จะ Skylearn ทำให้ทุกคนเข้าถึงความรู้จากสถาบันชั้นนำทั่วโลกได้ง่ายขึ้น และมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่ามาก บางคอร์สใช้เวลาเรียนเพียงไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือน ก็สามารถได้รับใบรับรองทักษะเฉพาะทางที่นายจ้างยอมรับได้ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้าน Data Science Digital Marketing เอ ไอ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Design หรือภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆ การเรียนรู้แบบนี้ตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ต้องการความรวดเร็ว ความยืดหยุ่น และการลงทุนที่คุ้มค่า นอกจากนี้การเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning ก็กลายเป็นหัวใจสำคัญในการอยู่รอดและเติบโตในยุคนี้ การจบปริญญาตรีไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเรียนรู้ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คนที่จะประสบความสำเร็จ คือคนที่พร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเข้าอบรม สัมมนา หรือแม้แต่การลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ความคุ้มค่าของการลงทุน เวลาและเงิน อีกประเด็นที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุนครับ การเรียนปริญญาตรีในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเอกชน หรือการไปเรียนต่อต่างประเทศ มีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก บางคนต้องเป็นหนี้กยศ หรือหนี้การศึกษาก้อนใหญ่ เพื่อให้ได้มาซึ่งใบปริญญาใบเดียว คำถามคือว่าเงินและเวลาที่ลงทุนไป สี่ ปีนั้น จะสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้คุ้มค่าหรือไม่ เมื่อเทียบกับการใช้เงินและเวลาไปกับการพัฒนาทักษะเฉพาะทางที่ตลาดกำลังต้องการ และสามารถนำไปสร้างรายได้ได้เร็วกว่าสำหรับบางคน การใช้เวลา สี่ ปีในการเรียนรู้ทักษะที่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพที่สนใจโดยตรง อาจจะทำให้พวกเขาสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้เร็วกว่า มีประสบการณ์การทำงานจริงได้มากกว่า และอาจจะสร้างรายได้ที่สูงกว่าคนที่เพิ่งเรียนจบปริญญาตรี ในสาขาที่ไม่ได้ตลาดต้องการมากนักเสียอีก สรุป ทางเลือกหลากหลายไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียว โดยสรุปแล้วคำตอบของคำถามว่าวุฒิปริญญาตรีในยุคนี้ยังจำเป็นอยู่ไหม จึงขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ สาขาวิชาชีพสำหรับอาชีพเฉพาะทางบางอย่าง ปริญญาตรีและใบอนุญาตประกอบวิชาชีพยังคงจำเป็นอย่างยิ่ง อุตสาหกรรมและองค์กร บางอุตสาหกรรมและองค์กรยังคงให้ความสำคัญกับวุฒิปริญญา แต่บางแห่งก็เน้นทักษะและประสบการณ์มากกว่า เป้าหมายส่วนตัว ถ้าเป้าหมายคือการทำงานในสายอาชีพที่ไม่ผูกติดกับวุฒิการศึกษา การลงทุนในทักษะอาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ถ้าอยากได้รากฐานที่มั่นคงและเครือข่าย ปริญญาตรีก็ยังเป็นทางเลือกที่ดี ความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะมีปริญญาหรือไม่ คนที่จะประสบความสำเร็จในยุคนี้ คือคนที่พร้อมจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ดังนั้น ในยุคนี้เราจึงไม่ได้มีเพียงเส้นทางเดียวสู่ความสำเร็จเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้วครับ การเรียนปริญญาตรีเป็นเพียงหนึ่งในหลาย ๆ ทางเลือก มันไม่ใช่ทางเดียวที่ดีที่สุดเสมอไป และการไม่มีปริญญาตรีก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือการรู้จักตัวเอง รู้ว่าเป้าหมายคืออะไร และเลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด พร้อมที่จะปรับตัวและเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะนี่คือยุคที่ทักษะสำคัญกว่าวุฒิและการเรียนรู้ตลอดชีวิตคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคตครับ